ครับ
แล้วลูกมาได้ยังไง
ตอนนี้ดีใจมากเลยนะครับพี่พี่ ดีแล้วครับที่มันไม่ทำอะไรท่าน ครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี่ก็ในวันนี้นะผมเข้าป่ามาอีกครั้งหนึ่งเสื้อ เพื่อที่จะตามหา องค์หญิงแล้วก็องค์ราชาที่เราเนี่ยนัดหมายกันไว้นะครับตอนตอนตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อยู่กับท่านองค์ราชานะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปหาท่านนะครับพี่ๆซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนเขานะครับพี่ๆครับพูดได้เลยว่า เหนื่อยมากแล้วฝนเนี่ยก็ถล่มมาไม่นานนี้เองนะดีผมมาตอนฝนหยุดนะครับพี่ๆครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะก่อนอื่นผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปคือสภาพป่าเนี่ย ป่าไผ่นะครับ พี่ๆครับ ดูดิ โห ฝนเพิ่งถล่ม ไก่ป่าขันนะ พี่ เราก็เดินไป เรื่อยๆนะพี่นะ ไปทางองค์ราชาคงจะ เดินตามหาองค์หญิงก่อน เราค่อยไปช่วยท่านอีกแรงนึง นะครับไม่รู้ว่าไอ้ดาบเนี่ย มันไปไว้ องค์หญิงตรงไหน แต่ท่านฤาษีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยหายตัวไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้จะไปหาท่านอีกทีหนึ่ง นะครับพี่พี่ พี่ดู โอ้ สภาพป่าคือเปียกแฉะไปหมดเลยนะครับ ต่าง จากที่บ้านผมเลย บ้านผมเนี่ยฝนตก ไม่หนักขนาดนี้นะ ทีเนี้ย ฝนค่อนข้างที่จะ ตกหนักเลยแล้วต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเยอะ นะครับ โอ้เป็นป่าไผ่แบบดีมากเลยนะ มีแต่ลำใหญ่ๆอือหือ หนาว ไปกันครับพี่พี่ ไม่รู้จะเจอท่านตอนไหน ก็พี่ๆครับตอนนี้พวกผมกลับมาบ้านแล้วนะผมก็เจอกับท่านองค์ราชาตั้งแต่บนเขาแล้วนะครับ เฮ้ยฝนก็ตกก็เลย หากันไม่เจอนะก็เลยเดินกลับมา ที่บ้านนะครับท่านครับ อันนี้เอาไงดีต่อกลับไปตั้ง
เดินตามหมาไปเรื่อยๆ
เอาท่านบอกเราเนี่ยกลับไปตั้งหลักที่บ้าน
เดี๋ยวระหว่างทางเราเดินกลับไงนะครับ
คือผมและองค์ราชาเนี่ยเราก็ตามหากันในป่าก็ไม่เจอนะท่านนะ
ใช่
ผมและองค์ราชาก็เลยตัดสินใจเดินกลับนะเข้าของก็คือ หนักเปียกน้ำหมดจนผมต้องถอดเสื้อคลุมเนี่ยไว้ในกระเป๋าแล้วนะครับพี่ๆเหนื่อยมากนะครับ
หนาวจริงๆเนาะ
ใช่ครับท่านไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยอยู่ ที่ไหนนะครับพี่ๆตอนนี้ องค์หญิงครับอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า นี่ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะ พี่ๆ ฝนตกด้วยนี่คืออากาศเย็นเลยนะ ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่เจออะไรเลยนะท่าน นี่มีเยอะป่ะ ท่านนำก่อนเลยก็ได้ครับ พี่ดูนกกระยางนอนนี่ นอนชิวจัด ไปครับเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อนะ พี่ ไปครับท่าน ค่อยๆไป ตอนนี้มาถึง ตรงต้นตะเคียนแล้วนะพี่พี่ เดี๋ยวไปอีกหน่อยกับบ้านถึงบ้านแล้วนะครับนู่น ไม่เจอเลยนะท่านนะ
อืม อันนี้ก็ใกล้ถึงหมู่บ้านเราแล้ว
นู่นบ้านผมก็อยู่นู่นแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ใครนั่นน่ะ เจ้าเบิร์ด องค์หญิงนี่
ผีหลอกครับเปล่าวะ ใช่เปล่า
ใช่องค์หญิง
ท่านลองไปดูดิ
เบิร์ด องค์หญิง
ใช่หรือเปล่าครับ
ลูก
องค์หญิง
ลูก
องค์ราชาวิ่งใหญ่เลยนะ ผมก็ไม่ใช่จริงด้วย
องค์หญิง
เขาไหนองค์หญิงครับมาอยู่นี่ได้ไง
เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างลูกเอ้ย
ข้ากำลังกลับบ้านเบิร์ด
อะไรนะ
ข้ากำลังกลับบ้านเบิร์ด
เอาแล้วองค์หญิงมาอยู่นี่ได้ไงครับ
แล้วลูกมาได้ยังไง
ข้าก็เดินกลับมาเรื่อยๆ
มันปล่อยองค์หญิงเหรอองค์หญิงหนีมาครับ
นี่มา
คือองค์หญิงหนีมานะพี่พี่
เจ้าเบิร์ดพยายามพยุงตัว องค์หญิงเร็ว
ไปครับ โหดีใจมากพวกผมไปตามหากันแทบตาย แต่เราเดินค่อยๆเดินกลับบ้านก่อนนะ
อืม
พี่พี่ องค์หญิงเปียกฝนไหมครับ องค์หญิงเปียกฝนไหม
ก็มีเปียก
เดินไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่
เหมือนเสียงองค์หญิงจะไม่สบายนะท่าน
ข้าเป็นหวัดนิดหน่อย
เจ้าหายาให้องค์หญิงกินเลยนะเจ้าเบิร์ด
ได้ครับท่าน องค์หญิง โห คือดีใจมากเลยนะ พี่พีเอฟซี
อืม
องค์ราชาคือวิ่งรีบวิ่งเข้ามาเลยนะท่านดีใจใช่ไหมครับ
อืม ข้ารอเวลาที่เจอลูกสาวข้านานแล้ว
คือมันก็ใช้วิชาบังตาแล้วนะพี่ๆทำให้เราเนี่ยไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะ
อืม
แต่โชคดีที่องค์หญิงเนี่ย หนีออกมาได้ ก็ค่อยเดินขึ้นไปพักบนบ้านก่อนองค์หญิง คือตอนนี้ดีใจมากเลยนะครับพี่ๆ ยิงก็ค่อยเดินนะเดี๋ยวล้ม ตอนนี้ก็มาถึงรีสอร์ทของหมูแคมปิ้งแล้วนะ พี่ๆทางนี้ครับองค์หญิง
อะไรอีก
ยิงไปเขากลัวลื่น องค์หญิงนี่มันมามันมันมีกันเยอะไหมครับ
คนมันก็เยอะอยู่
เยอะใช่ไหม ท่านว่างๆเราไปบุกหมู่บ้านมาเลยดีไหมครับ
อย่าไปทำร้ายพวกมันเลย
เราพวกมันยังจับตัวองค์หญิงเลยครับท่าน
เราได้ลูกสาว เราคืนเราก็ดีใจแล้ว ดีมากแล้วที่ลูกสาวเราไม่เป็นไรมากเจ้าเบิร์ด อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมเลยเจ้าเบิร์ด
ใจโลกองยี่นะแต่คนเนี่ยตรงนู้นเสาทองยี่มันก็ มาดูกล้องได้เออเทนะ โลกล้องที องค์หญิงนั่งพักก่อนครับเอาไงดีต่อครับท่าน
แล้วแต่เจ้าเลย
องค์หญิงนั่งพักก่อน โหคือดีใจจัดเลยนะครับพี่พี่ องค์หญิงใส่เสื้อกันหนาวก่อนครับ โห ดีใจมากเลยนะท่านนะ องค์หญิงก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะ แล้วแล้วมันมันจับองค์หญิงไปทำอะไรอ่ะ มันได้ทำอะไรองค์หญิงไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
คือไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมองค์หญิง
ใช่
คือมันไม่ทำอะไรอะไรองค์หญิงเลยนะพี่พี่ ดีแล้วนะ ถ้ามันทำนี้คือแย่เลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ดีแล้วครับที่มันไม่ทำอะไรท่าน ก็โอเคนะพี่ๆผมขอปล่อยให้ท่านคุยกับองค์หญิงก่อนนะผมแบบไปชำระร่างกายก่อน จะไปเก็บสัมภาระข้างล่างก่อนนะครับ ท่านเดี๋ยวผมมานะ
แล้วเจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ
ข้าก็สบายดีท่านพ่อ
อยู่นู่น มันได้ทำร้ายเจ้าสักนิดสักหน่อยไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วมัน ได้ให้อะไรเจ้ากินไหม
ไม่
อืม
ท่านพ่อสบายดีไหม
อืม สบายดี ท่าน พ่อกับเจ้าเบิร์ดตามหาเจ้า ตลอดวันนี้ก็เปียกฝน หนาว ตอนนี้เจ้าเบิร์ดมันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตอนนี้ที่เมืองลับแลเป็นยังไงบ้าง
อืม เมืองลับแล ก็มีแต่คนห่วงเจ้านั่นแหละ
แต่ท่านพ่อกลับไปฝากบอกพี่ธงด้วยว่าข้าปลอดภัยดีแล้ว
อืม
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้าไม่เป็นอะไร
อืม
ข้าสบายดี
ดีแล้วที่เจ้าไม่ได้เป็นอะไร แล้วระหว่างเจ้ากลับมาเนี่ย เจ้าได้กินอะไรไหม ได้กินอะไรหรือยัง
ข้าไม่ได้กินอะไรเลยค่ะท่านพ่อ
ได้หิวไหม
ไม่หิว
อืม
ถ้าข้าหิวเดี๋ยวข้าให้เบิร์ดนำอาหารมาให้ข้ากิน
อืม
ท่านพ่อวางใจเถอะ ข้าจะพยายามไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับข้าอีก
อืม ไปไหนก็ระวังตัวด้วยล่ะ
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ข้าจะพยายามระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้
อืม
คืนนี้ท่านพ่อพักที่นี่เลยไหม
จะพักท่านพ่อจะต้องอยู่อีก แล้วเจ้าง่วงนอนยังล่ะ
ข้าก็ง่วงนิดหน่อยข้าก็ล้าๆนิดนึง
อืม เจ้าเบิร์ด เมื่อไหร่มันจะมาก็ไม่รู้ จะได้พาให้เองนอน
เดี๋ยวอีกสักครู่เบิร์ดก็คงมา ไม่ได้เชื่อกันเลยคนละแอ
เจ้าเป็นไรเหรอ องค์หญิง
ข้าไอแล้วก็ข้าเป็นหวัดนิดหน่อย เดี๋ยวท่านพ่อรอข้าตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ข้าจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ข้ามาแล้วท่านพ่อ
อืม เจ้าเบิร์ดล่ะ
เบิร์ดเจอเบิร์ดอาบน้ำอยู่
อืม
ท่านพ่อจะนอนพักที่นี่หรือกลับเมืองลับแลเลย
ข้าคิดว่า เดี๋ยวท่านพ่อจะกลับเมืองลับแลแล้วนะ
ได้
ฝากบอกเจ้าเบิร์ดด้วยล่ะ ว่าเดี๋ยวข้ามาหาใหม่
ได้ท่านพ่อเดี๋ยวข้าบอกให้
อืม ข้าไปก่อนละ
ได้ เดินทางดีๆนะท่านพ่อเดินทางปลอดภัย
อืม